ว่าไม่รู้หมดกี่เพชรนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คคลิป GM แป๊บหนึ่งนะครับ ขอส่งไปเลยแล้วกันเป้ง เอาละครับผมนะสำหรับใครนะครับที่อยากได้เพชรหรือว่าบัตรกันหน้าต่างๆฝากกดไลค์คลิปนี้และกดแชร์คลิปนี้ครบ 30,000 subscribe ผมมีแจกรางวัลอีกแน่นอนนะครับแล้วไปเจอคลิปกันต่อได้เลย
เว็บไซต์ iPlay บริการเติมเกมออนไลน์ จำหน่ายบัตรเติมเกมและ ID เกม บริการเติมเงินมือถือทุกค่าย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ง่ายด้วยระบบอัตโนมัติ นึกถึงเกม นึกถึง www.iplay.in.th เท่านั้น
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายทาแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดี แป้งโยคีในรัศมีวงกลม
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมครอบครัวผมใช้ได้ใช้ดีก่อนจะซื้อจำไว้ให้ดีกับลูกโยคีนรัศมีวงกลม ซื้อแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
เอาเลยครับผมนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกม Garena Free Fire กันด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ God GAMERZ นะครับก่อนคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรม Infinity นะครับโอ้โหมหากาพย์ความแรงความรักรักไม่หยุดรักไม่หย่อนนะครับก็สำหรับใครที่ วันแห่งความรักน้องๆก็พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับพี่ๆน้องๆปู่ย่าตายาย เป็นคนโสดมีแฟนหรือว่าอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับโอเคแล้วก็วันท้ายปีนี้เนี่ยทุกคนได้ไปไหนกันบ้างหรือเปล่านะครับคอมเมนต์กันด้วยนะวันที่14เนี่ยแต่ผมไม่ได้ไปไหนเลยโอเคนะครับแล้วก็ ในกิจกรรม ที่ผมจะมารีวิวหรือว่าอัปเดตไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันจะหมดกี่เพชรนะครับผมก็จะมาบอกกันแล้วก็กิจกรรมตัวนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวให้นะครับ ก็นะครับโอเคเหลือจากคลิปที่แล้วเลยนะครับเพชรเหลือตอนนี้450เพชรนะทุกคนก็จะเป็นเพชรที่ผมน่าจะพออยู่ไหมมันไม่รู้ว่ากิจกรรมเป็นยังไงนะครับ Infinity อะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมดกี่เพชรถ้าหมดกี่เพชรก็ ผมจะเม้นไว้ใต้คลิปนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมผมเห็นว่าเกมเขียนว่าเป็นตู้สุ่ม8ทีนะครับก็เป็นประมาณนั้นผมไม่แน่ใจว่ามัน จะหมดสักกี่เพชรนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมรีวิวอ่ะก็จะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไหนนี่อ่ะก็จะเป็นรูปร่างหน้าตา ผมว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเนาะโอเคแคปภาพก่อนแคปรูปทำปก โอเคนะทุกคนก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับสำหรับไอกิจกรรมตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเลือกของที่ผมไม่ต้องการนะครับอาจจะเป็นสูตรบั๊กก็ได้ มีแล้ว ผมเอานี้ละกัน โอเค แล้วก็มีคาตานะสุดแลสายแลสายลำพูนนะครับ โคตรเท่บอกเลย คือแบบมหาแลอะทุกคนเอาง่ายนะ มหาสุดแลมหากับความยืด แคปรูปแคปรูปแคปหมดอะตอนเนี้ยคนดู มีอะไรคุมแคปหมด น่าจะเมาอะพูดอะโอเคนะครับในการสุ่มครั้งแรก19เพชรด้วยเหรอครั้งแรกนี่ ไม่ธรรมดานะ แล้วมันมีแบบบอกไหมว่ามันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เจียมไม่บอกเลยหรอ ไม่ไหวนะกดเลยละกัน เต้ง จงออก พูดเลย อ้าม ดีจริงๆประเทศชาติ นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับไป ได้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  โอ้โห ได้ไหมล่ะทุกคน คือแบบโคตรได้อะอ้าว นะครับก็เป็นประมาณนี้เลยไอกิจกรรมตัวนี้นะครับผมก็สุ่มหมดไป ก็พอควรนะทุกคนผมว่าไม่รู้หมดกี่เพชรนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คคลิป GM แป๊บหนึ่งนะครับขอสุ่มเลยแล้วกันเต็ง เค็มอยู่นะ นะครับ อยากได้คาตานะเอาคนดู ไป หมดละคนดูเพชรคือไม่ไหวนะครับกิจกรรมนี้เดี๋ยวผมไปเติมหลังไมค์นะครับที่ผมไม่เติมไม่ใช่อะไรผมไปเติมหลังไมค์แน่นอนเพราะว่า กิจกรรมอะไรผมมีหมดอะชุดตอนเนี้ยเติมไม่หยุดอะกิจกรรมมันไม่เลิกอะนะ คือหมดไม่หยุดหมดไม่เลิกนะครับแต่ผมย้ำว่าคาตานะนี้มันไม่สามารถถือได้นะครับแต่มันเท่นะจริงๆคือมันเท่แลมหาแลมหากาพย์ความแลสายแลเลยจริงๆนะครับ กิจกรรมคือเป็นเอฟเฟกต์คือก็ใช้ได้นะครับเนี่ยนะ ดูดิ สุดแลเลยนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าหมดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอดูคลิปจาก GM แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคครับผมไปหาข้อมูลนะครับข้อมูลก็ GM ได้บอกว่าหมดประมาณ 2,000 เท่าไหร่นะ562เพชรหรือเปล่าลืมแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดโชว์เลยละกันเสียง GM อะไรอย่างเงี้ย ลองดูน่าอยากฟังอ่ะ
ตั้งแต่วันที่
น่าฟังอย่างเงี้ย
15 จน
เปิดฟังแล้วเนี่ย
สำหรับคนที่สวยที่สุด
นะครับ
ใครที่ไม่สวยก็อาจจะได้แต่
ก็ สำหรับ
49 เพชรอะไรก็ว่าไปนะครับ
มันมีแบบ 499 599นะทุกคนหลังจากเนี่ย
ตั้งแต่วันที่ 15 จนถึงวันที่
เปิดคลิปเลย
ง่ายๆอ๋อเท่าไหร่ใช่ไหมต้องมีคนถามแน่ว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่ฟังเลยเจม
ครั้งแรก
เลยทุกคน
19 ครั้งที่2 49 99 199 399 499 599 699 ทั้งหมด 2,562 เพชร
2,562 เพชรนะครับสำหรับคนที่ดวงที่ ดวงซวยที่สุดนะครับแล้วก็คาตานะนี้ถือไม่ได้นะแต่ถ้า GM ถือได้คือผมแบบ โคตรดีนะเป็นแบบอะไร Season of Pink นะครับคือแบบแลนด์หนึ่งก็จะเป็นแบบกิจกรรมนี้มาในตู้สุ่มนะครับทุกคนผมสุ่มได้แค่นี้จริงๆนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปเติมหลังไมค์เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเติมเนี่ยเดี๋ยวเลขมันจะหลุดเอานะครับแล้วก็คลิปนี้ไปแล้วครับไปเจอคลิปหน้าสวัสดีครับผมหมด 2,562 เพชรอย่าลืมเติมด้วยนะครับกิจกรรมนี้นะครับโอเคไปแล้วครับ